พวกเจ้ากำลังพยายามจับเต่าในโกศเหรอ แต่ก็น่าเสียดาย พวกเจ้าคือเต่า ยิ่งพื้นที่เล็กลงเท่าใด พวกเจ้าก็ยิ่งหลบยากขึ้นเท่านั้น หนีไปไหน พวกเจ้าก็เหมือนหนูในรางน้ำที่สามารถอยู่รอดได้เฉพาะในรอยแตกเท่านั้น แต่มันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ ในเมื่อเจ้าต้องถูกข้ากินอยู่แล้ว เจ้าจะดิ้นรนไปเพื่ออะไร มันยังไม่จบ เทคนิคแช่แข็ง การใช้พลังวิญญาณมาทำเปลือกกระดาษแบบนี้จะมีประโยชน์อะไร เป็นยังไงบ้าง นั่นเป็นพรแห่งพลังวิญญาณของข้า น้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งอีกต่อไป แต่เป็นกำแพงเหล็ก กู่จิ้ง โล่น้ำแข็งนี้ไม่สามารถขังเขาไว้ได้นาน มันอันตรายเกินไปสำหรับเจ้าที่จะใช้พลังวิญญาณมากมาย ปล่อยให้ข้าจัดการ แล้วเจ้าไปหาคณบดีเพื่อขอความช่วยเหลือ ข้าสบายดี เขามาหาเจ้า ข้าอยากจะปกป้องเจ้า และโจอี้เฉินก็เป็นเพื่อนของข้า ข้ามีวิธีช่วยเขา เจ้ามีวิธีอะไร ถึงออร่าของเขาจะเป็นสีดำก็จริง แต่ธาตุทั้งห้าของเขาเป็นธาตุน้ำ ก่อนหน้านี้ข้ายังไม่สามารถยืนยันได้ แต่หลังจากที่เขาปล่อยงู ข้าก็แน่ใจว่าเขาจะต้องมีคุณลักษณะของน้ำ ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ยังมีจุดอ่อน นี่คือพลังฉี่น้ำแข็ง สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยหลินกู่จิ้งเองเหรอ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ข้ามอบหัวใจของข้าให้กับกู่จิ้งแล้ว แล้วทำไมข้าถึงรู้สึกหัวใจเต้นแรงในอกล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ทุกครั้งที่หัวใจเต้น ข้ารู้สึกได้ถึงพลังอันอบอุ่นที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องในร่างกายของข้า ให้ตายเถอะ มันหนาวมาก ข้าต้องออกไป เสี่ยวเซินลองใช้เทคนิคดึงวิญญาณ ถ้าข้าเดาถูก เจ้าสามารถลองจับวิญญาณอีกดวงหนึ่งของเขาได้ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่ข้าสามารถคิดได้โดยไม่ทำร้ายโจยี่เฉิน การจับวิญญาณเป็นเวทมนต์ระดับสูง แต่ถ้าข้าอยู่ในยุครุ่งเรือง เรื่องแค่นี้ไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้ข้ามีเพียงหางเดียว เลยกลัวว่าจะทำไม่ได้ หางเดียวเหรอ เสี่ยวเซินคือจิ้งจอกเก้าหางในความฝันของข้าจริงๆเหรอ ถ้าเสี่ยวเซินกลับมาสู่ยุครุ่งเรือง แล้วมีเก้าหางเหมือนเดิม เธอจะยังคงเต็มใจที่จะเป็นสัตว์อสูรของข้า เหมือนดังตอนนี้หรือเปล่านะ เจ้าต้องย้อนกลับไปไกลแค่ไหน เจ้าจึงจะสามารถใช้เวทมนต์แยกวิญญาณได้ อย่างน้อยก็สองหาง เสี่ยวเซินเจ้ารู้สึกแปลกๆอยู่ข้างในบ้างไหม เอิม กู่จิ้งอ๋อกู่จิ้ง เจ้าจะไปไหน ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้สัตว์ร้ายตัวนี้ออกจากห้องแน่ ข้าได้สร้างแผงกั้นป้องกันสามชั้นไว้ข้างนอกห้องสอบ และแจ้งไม่ให้ผู้คนจากเฝิงเทียน ไหหลาน และโยโยกู้เข้ามาใกล้สถานที่นี้ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สัตว์ประหลาดตัวนี้เข้ายึดร่างของโจอี้เฉิน และมีเป้าหมายคือเสี่ยวเซินสัตว์อสูรของหลินกู่จิ้ง ในตอนนี้ข้ากลัวว่าจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับหลินกู่จิ้ง เด็กคนนั้นอีกแล้วเหรอ ฮะ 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 เจ้าอ่อนแอกว่าที่ข้าคิดมาก เจ้านายของข้าสามารถทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้ อะไรคือข้อดีของมนุษย์ที่อ่อนแอพวกนี้ ทำไมพวกเขาถึงต้องควบคุมสัตว์อสูรล่ะ มากับข้า เราจะสร้างโลกที่มีปีศาจเป็นราชาขึ้นมาใหม่ เธอจะไม่ไปกับใคร น่ารำคาญ ทำไมแกยังไม่ตายอีก ไอ้ขี้แพ้ ข้าบอกว่าปล่อยเธอ เธอจะไม่ไปกับใคร เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ภายใต้การโจมตีเต็มแรงของข้า อวัยวะภายในของเจ้าควรถูกทำลายจนหมดสิ้นแล้ว คนธรรมดา ตอนนี้คงลำไส้ฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว แต่ต้องขอบคุณการปะทะกันครั้งนี้ ทำให้หัวใจของข้าเต้นเป็นจังหวะ ข้าพ่นเลือดที่ฟกช้ำออกมาเต็มปาก และตอนนี้ข้ารู้สึกผ่อนคลายทั่วทั้งร่างกายอย่างอธิบายไม่ถูก ท่านคณบดี ดูนี่เร็วเข้า พลังวิญญาณของหลินกู่จิ้งน่าจะสูงอยู่แล้ว เด็กคนนี้เข้าสู่อาณาจักรวิญญาณแรกเริ่มแล้ว หนามน้ำแข็งทมิฬ เจ้าจะไปไหน จิตวิญญาณ ตามข้ามาแล้วเจ้านายของข้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการ ไม่ช้าก็เร็วจักรพรรดิมนุษย์ของโลกนี้จะถูกโค่นล้มและราชาปีศาจจะครองโลก บอกเจ้านายของเจ้าว่าข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้รับผิดชอบโลกนี้แต่ใครก็ตามที่กล้าแตะต้องหลินกู่จิ้งและนิกายเฝิงเทียนจะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณีและก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆผมก็ไม่ขออะไรมากครับผมก็ขอทุกๆท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ